ครับสวัสดีครับพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยครับผม อ่าหลังจากที่เซียนร้อยป่าก็ไม่ได้ออกหาอยู่หากินสองวันแล้วเนาะวันนี้ก็ อ่าเลยพาพี่ๆน้องๆออกมาเที่ยวทุ่งเหมือนเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มาใส่กับดักเกือกม้านะพี่น้องอ่านี่ครับผม วันนี้ก็เล่นอาวุธหนักเลยนะพี่น้องประมาณยี่สิบกว่าหลังครับผม อ่ะก็มาใช้เหยื่อปูเพิ่งจะขุดมาใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ อ่ะ วันนี้ก็มาใส่เหยื่อปูครับผม อ่ะยังไงเดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตไปใส่ก่อนนะพี่น้องเพราะว่าอ่ะด้วยบรรยากาศเนาะไม่น่าไว้วางใจครับผมอ่ะเนี่ย เหมือนกับมีหมาเข้ามาโกยครับผม แต่ว่าตัวยังอยู่นะพี่น้อง ทางวิ่งนี่โอ้โหแบบเนียนคลิกเลยครับผมนี่ วิ่งลงมานี่เลยเนี่ยพี่น้อง นี่ เออเซียนร้อยป่าก็ใส่ไว้หนึ่งอันครับผม อ่าแล้วก็ถัดไปนู้นครับผมอีกหนึ่งอันเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูทางวิ่งพี่น้อง ยิ่งกว่าถนนมิตรภาพอีกครับผมนี่รอยโกยเมื่อคืนเลยครับผมนี่ นี่ โอ้นี่วิ่งมานี่เลยครับผม นี่รอยโกยเมื่อคืนครับผม น่าจะมีตัวเลยพี่น้องอย่างกิ่งอย่างเนียนครับผมรูเขานี่ นี่ครับผมอยู่นี่ครับผมนี่ข้างในนี่เลยไม่อยากจะไปต้องมากแล้วพี่น้องนี่เสียเลยปากก็ใส่ไว้ครับผม นี่นี่อีกหนึ่งรูครับผม อ่ะเดี๋ยวไล่ดูกันไปเรื่อยๆครับผม อ่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นบางช็อตนะพี่น้องอ่ะทำเวลาครับผม อ่ะอากาศไม่ค่อยดีไปครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูร่องรอยเขาหาอยู่หากินนะพี่น้องเขาขุดหาปูครับผมนี่ โอ้ อัศจรรย์เลยพี่น้องนี่ นี่ โอ้ นี่ โอ้โหรอยขุดหาปูเต็มเลยพี่น้อง นี่ โอ้โห เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะใส่ไว้ตรงนี้แล้วครับผมอันนึงนี่เพราะว่าทางเขาวิ่งลงมาจากด้านบนครับผมนี่ เดี๋ยวใส่ตรงนี้แหละอันนึงครับผม เดี๋ยวผม แก้ว ตอนนี้ก็ ใส่ได้อ่ะ เกือบเสร็จแล้วพี่น้องเอาซะจนแบบเกือบมืดเกือบค่ำเลยครับผมก็เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดหลังแปดหลังนะพี่น้อง หมายถัดไปเนาะก็จะดูแบบ ไม่ค่อยชัดครับผม ดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าแบบว่าช่วงนี้ อย่างวันเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเมื่อวานฝนตก ทางเก่าก็เหมือนทางใหม่ อ่าก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับผมเซียนร้อยป่าก็เลยวางแบบ เอาพอแบบคร่าวๆเนาะก็ใส่ไปประมาณสัก เกือบยี่สิบหลังแหละพี่น้องอ่ะก็ใส่ได้ไม่หมด ก็เดี๋ยว อ่าเมื่อกี้นี้น้องก็โทรมาเนาะ บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาอ่ามามาเที่ยวด้วย แล้วน้องจะไปชี้เป้าว่าอยู่ตรงไหนที่จะควรใส่อ่าเพราะว่าน้องเห็นหนูแล้วยิงไม่โดนครับผม อ่ะ ก็คงจะต้องกลับไปพักผ่อนก่อนละพี่น้องเดี๋ยวประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอ่ะนัดน้องเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันครับผมเซียนร้อยป่าก็ขออนุญาตไปพักผ่อนครับผมไปหาทานข้าวอ่าพักเอาแรงเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันครับผมทุ่มหนึ่งอ่ะไปครับผม อ่ะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่ะ ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ออกมายามอ่ารอบแรกกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหม สำหรับค่ำคืนนี้เซียนร้อยป่าก็คิดว่าน่าจะยามแค่รอบเดียวนั่นแหละครับผม แล้วก็ค่อยลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหม อันนี้ก็โทรไปหาน้องแล้วน้องว่าจะออกมาก็ยังไม่เห็นออกมาเลยครับผม เดี๋ยวเราไปยามของเราก่อนดีกว่าครับผมมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหมสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม ไปครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะพี่น้อง นี่ก็อันแรกเลยครับผม โอ้หนูยังไม่ออกเลยครับผมนี่ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวไปดูกันไปเรื่อยๆครับผม ก็มีอยู่ไม่กี่หลังหรอกพี่น้อง แถวนี้น่าจะประมาณสักสี่หลังห้าหลังครับผม เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาตื่นหมาหรือเปล่านะพี่น้องเสียงหมาเห่าเกี้ยวเลยครับผม หลังนี้อ๋อ ก็ยังเงียบครับผมนี่ใส่ไว้ปากรูเลยครับผม ยังไม่ออกครับผม ดูกันไปเรื่อยๆพี่น้อง มีลุ้นหรือเปล่าครับผม อ้าวมีแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆเลยพี่น้องนุ่น ว้าวมาแล้วครับผมหนูพุกแต้มแรก อ่า จัดไปครับแต้มแรกสำหรับค่ำคืนนี้อ่ะเดี๋ยวมาเก็บหนูกันพี่น้อง แรกสำหรับค่ำคืนนี้มาแล้วครับผม นี่ครับผมแต้มแรกมาแล้ว อ่ะโอเคครับผมแต้มแรกเดี๋ยวไปกันต่อครับผม อ่ะก็ถัดกันไปนี่แหละครับผม ยาวๆมีไหมครับผมนี่ขาวๆ อ่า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 มีแต้มอีกแล้วครับผมนนนนอนดำจูดกูดอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ใหญ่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  โอ้โหดูพี่น้องจูดกูดอยู่นั่นเลยครับผม ว้าวแต้มใหญ่ด้วยพี่น้อง มาแล้วครับแต้มที่สองนี่พี่น้องว้ายา ของแท้ครับผม เอาเก็บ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 พี่น้องแต้มสองมาแล้วพี่น้องแหมจูดกูดเลยครับผมตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง ตัวเทาๆพี่น้อง เก็บครับผม อ่ะคันนี้มีอาการนะพี่น้องนั่นนั่น โอ้สงสัยไม่ตายครับผมนู่นนู่นนู่น ตัวใหญ่หรือเปล่านะพี่น้อง เอาดูดูก่อน ตัวเป็นยังไงครับผม อ๋อเดี๋ยวเราเราเราก็ตั้งกล้องปลดหนูกันดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะพี่น้องยังไม่ตายครับผม แต้มอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าเป็นหนูอะไรดึงยุบยุบยุบพี่น้องไปครับผม นี่ครับผมพี่น้อง แต้มที่สามมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม อยู่ในป่าสโหนนี่แหละพี่น้องไม่รู้จะ หากับดักเจอหมดไหมพี่น้องเอ้ย ลกเหลือเกินครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม ตัวเท้าๆพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูครับผม นี่ครับผมนี่ตัวเท้าๆ เก็บครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม เนี่ยพี่น้องเสียงวิ่งอยู่นี่ครับผมเนี่ยโคกคากโคกคากเฮ้ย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  เฮ้ย มีหญ้าขยับด้วยครับผม ฉันเลยปราบเลยเอาปืนมาเด้อนี่ คิดว่าน่าจะเป็นหนูแล้วครับผม ฉันเลยป่าจะใส่ไว้ตรงนี้สักอีกสักอันมั้ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนพี่น้องอ่ะน้องนุมาแล้วครับผมอ่าเซียนนุครับผม อ่ะ เพิ่งมาถึง นี่เซียนเลยปากก็เดินมาถึงนี่แล้วแหละ ก็ได้อยู่สี่แต้มแล้วพี่น้อง อ่ะโดยโพนไหนที่ว่า อันนี้ก็รวนหรือเปล่าหนูใช่ไหม คือมันเกลี้ยง
อาจจะใช่พี่นู่น มาไม่ออกจริง รอยกัดยามาเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็ยังไม่ออกเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยว เราก็จะไปดูอ่าวิธีการสั่นตอกของน้องนุนะพี่น้องเราก็จะตามน้องไป อ่ะประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรามายามกันต่อนะพี่น้อง อ่ะมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆเลยพี่น้องตัวเท้าๆเลยครับผมนี่ ไอ้ยา อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูครับผม ตัวเท้าๆพี่น้อง เก็บครับอ่ะด้านหน้านู้นอีก จุดหนึ่งนะพี่น้อง โดนไหมนี่เดี๋ยวเลยป่าแพ้วไว้นี่ครับผมนี่ อ้าวมีตัวอีกแล้วครับผม ว้าวตัวสวยๆครับผมนี่นี่นี่ เท้าๆเหมือนเช่นเคยครับผมโอ้เรียงเรียงกันเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวเก็บหนูครับผมเออหนูครัวหนูครัว นี่ครับผม เอาด้านหน้าอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม ตัวเท้าเท้าครับผมหงายท้องปังง้างเลยพี่น้องเอ้ยเอา ให้เห็นประมาณนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บหนูครับผมไม่รู้แต้มที่ไรนะพี่น้อง นี่พี่น้อง แต้มสวยๆเลยครับผม อ่ะเรียบร้อยอีกแล้วครับผม ลูกหนูพันหนูโอ้ตายแล้วพี่น้องนะ ปังงางหงายท้องครับผมเก็บลูกหนูพันหนูครับผม แหมละนมหรือยังแล้วเนี่ยพี่น้องเลย เอาครับผม โอ้จาดลาด อีกแล้วพี่น้องเอ้ยยาวเฟื่อยเลยครับผมรู้ไปแล้วครับผมเลย โอ้ ตายแล้วครับผม ออกรอบไหนเจอรอบนั้นครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็ยามอ่ะรอบแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะก็ยังไม่เจอแต้มใหญ่เลยนะพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นหนูครัวซะมากกว่านะพี่น้อง เอาซะแบบ ยกครอบครัวเลยล่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ ก็ยังดีเนาะพี่น้องอ่ะยังดีที่ติดนะครับผมดีกว่าไม่ติดดีกว่าไม่ได้ อ่ะถึงแต้มจะน้อยก็เดี๋ยวเอาไปทอดกรอบก็ได้ครับผมกระเทียมพริกไทยอร่อยเหมือนกันครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมรอบแรกอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูห่างๆไกลๆเอานะพี่น้องนู่นเลยครับผม อ่ะสองสี่หกแปด สิบ สิบเอ็ดแต้มครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ป้าก็คิดว่าเดี๋ยวจะอยู่อีกสักรอบนึงก่อนครับผมเพราะว่าเขาเป็นหนูครัวนะว่าเขาจะกินง่ายหน่อย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียโอกาสครับผม จะถ่ายเหยื่อแล้วก็ ค่อยอ่า ไว้พรุ่งนี้เช้า เราค่อยมากู้มายามกันเนาะอ่าสำหรับค่ำคืนนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วครับผมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับวันใหม่ครับผมวันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆออกมาเก็บมากู้ กับดักเนาะหลังจากที่เมื่อคืน เสร็จเลยปากก็ กลับไปจนตีหนึ่งนะครับผมก็ได้อยู่สิบ กว่าแต้มนี่แหละครับผมสิบสามหรือสิบสี่แต้มนี่แหละ เดี๋ยวเราก็มาดูสำหรับเช้านี้ครับผมว่า จะมีตัวมีแต้มจะมีผลงานไหมสำหรับเช้านี้เนาะ อ่ะไม่พูดล่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บไปกู้กันเลยดีกว่าครับผม ไปครับผม นี่ โอ้โห เจอหนูฉลาดอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ดูครับผม ลากกับดักลงมาด้านล่างเลยอันนี้เป็นอ่าเมื่อคืนนี้ก็ เข้ามากินนะพี่น้องพอเข้ามากินแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้แล้วครับผมเจอหนูฉลาดอีกแล้วพี่น้องนี่ กับดักลากมานี่เลยครับผม โอ้โหแน่นอนจริงๆครับผม โอ้อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม อ่ะตอนนี้ก็มาถึงหมายแห่งความหวังแล้วพี่น้องป่าสโหนเมื่อคืนเนาะ หนูออกดึกเหลือเกินครับผม เช้านี้จะ เสียงหนูร้องพี่น้อง เสียงดังอูกนึงเมื่อกี้ เหมือนหนูโดนบ่วงหรือยังไงพี่น้องเลย โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้เจ้าของเสียงครับผม ดำจุดโกดอยู่นี่ครับผมว้าวมาแล้วพี่น้องไม่ตายด้วยครับผม สายใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปเก็บครับผม เอามาแล้วครับแต้มแรกสำหรับเช้านี้แม้นึกว่าเสียงหนูอะไรร้องดังอูกโอ้โหไม่ตายครับผมเอาไปเก็บครับผม นี่ครับผมนี่ ตัวสวยๆเลยพี่น้องโอ้ นึกว่าหนูอะไรร้องเสียงดังอูกนึง เก็บครับผมแต้มแรกสำหรับเช้านี้มาแล้ว เอาโอ้เอาครับผมหมานหมานแล้วหมานแล้วเช้าแรกมาแล้วครับผมแต้มแรกไปต่อครับผม จุดแห่งความหวังครับผม มาดูความลุกพี่น้องเอ้ยแทบจะหาอะไรไม่เจอเลยครับผม เดี๋ยวไปดูอันแรกดีกว่าครับผมว่ามีแต้มไหมพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ไม่โดนสักทีนะอันนี้ ไม่มีแต้มไม่มีอะไรเลยครับผม เช้านี้อ้าวเรียบร้อยแล้วครับผมนู่น อยู่ข้างในนู่นเลยนะพี่น้องนอน อ่ะตัวเท้าๆครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม อืมโดนสักหน่อยเถอะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยจนได้ครับผม นี่ครับผมนี่ เก็บครับผม อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ในป่าสนู หลังจากเมื่อคืนแทบจะไม่ได้มีตัวเห็นตัวเห็นแต้มเลยพี่น้อง รอยกัดเขาก็ใหม่ๆนะพี่น้องแต่ยังไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยโดนครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บดีกว่าครับผมป่าสนูแทบจะไม่มีตัวเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้อุตส่าห์ ย้ายจากรอบนอกครับผมมาไว้ในป่าสนูนี่เนาะ คิดว่าจะโดน กลับกลายไปมาไม่ค่อยมีตัวเฉยเลยครับผม แหมกว่าจะเจอตัวครับผมเอาเก็บดีกว่าพี่น้อง พี่น้อง เก็บครับ ในป่าสโหนอีกหนึ่งแต้มครับผมหงายท้องปางงางพี่น้องนุ่น ขาวๆอยู่นั่นแหละครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูดีกว่าครับผมนะครับผมเดี๋ยวไปเก็บอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้องก็ดูครับผม นั่งอยู่นี่ป่าสโหนท่วมหัวเลยครับผมเอาไปเก็บครับ นี่ครับผม ว่าเซียนร้อยป่าหลงกับดักแล้วพี่น้องมองมองมาไกลๆเอ้าทำไมมีหมายมีแพ้วครับผม นี่รอยทางวิ่งเขาครับผม แหนอย่างเนียนครับผม นู่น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  นี่ครับผมออกจากรูนี่เลยอ่าเซียนร้อยป่าคิดว่าน่าจะมีตัวอยู่อีกนั่นเนี่ยพี่น้อง อ่ะกับดักเซียนร้อยป่าก็ ใส่ไว้นู่นครับผม หงายทองปังงางครับผม อ่าก็แต้มพอเท้าๆนางๆนี่แหละพี่น้องนู่น เห็นอยู่นู่นเลยครับผมนู่น นู่น อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูครับผม นี่เห็นแผ้วขาวๆเนี่ยพี่น้อง หลงไปเรื่อย อันนี้ก็ใส่ไว้ตรงไหนปากรูหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผม อยู่ไหนกับดักอยู่ไหนครับผม หากับดักไม่เจอ อ๋ออยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ เออ กับดักหายครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนครับผมผลสรุปแล้วหาไม่เจอเฉยพี่น้อง หนูลากจะลากไปได้นี้เสียเลยปากก็มัดเชือกอยู่พี่น้อง เอาแล้ว ดูแล้วครับผมไอ้พวกที่เห่าๆอยู่แล้วแหละผมว่านะเสียเลยป่าว่านะ เสียเลยป่าก็มัดไว้อยู่ครับผม โอ้โห สงสัยจะโดน เอาไปกินซะแล้วครับผม เอาพี่น้องครับเจอแล้วพี่น้องอู้เสียเลยป่าใส่อยู่นู่นแพ้วขาวๆครับผม นู่นพี่น้อง นอนอยู่นู่นเลยครับผมนู่นน่ะ <laughs> ทำไมออกมาไกลแท้ตัวเทาๆเลยนะพี่น้อง เออ นู่นครับผมนู่นเสียเลยป่าใส่ไปนู่นครับผมนู่น ไอเราก็ไปหาอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้ครับผม นี่มันนอนตายอยู่นี่ครับผมนี่ ว้าตายแล้วอ่ะเก็บดีกว่าครับผม นี่นะพี่น้องนี่ จากการดูหลักฐานแล้วพี่น้อง สี่ขาแล้วครับผมเป็นคนคาบขึ้นมาไว้นี่ ถ้าปกติครูเขาสูงนะถ้าติดนี่ต้องดิ้นไปนู่นครับผม อันนี้ทำไมดิ้นขึ้นมานี่ พอมาดูบาดแผลดูร่องรอย สี่ขาลากมาครับผม แน่นอนจริงๆเลยเอาไปต่อครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะก็ มีแต่ลูกหนูพันหนูนั่นแหละครับผม อ่ะก็ยังดีเนาะที่มีตัวมีแต้มครับผมอ่ะถ้าลงอาวุธหนักก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องไม่สามารถที่จะ เลือกหรือว่าคัดไซส์หนูได้เนาะ อ่ะเพราะว่าถ้าเป็นบ่วงนี่อ่าเราก็ดัด แล้วเราก็แต่งเราสามารถเลือกไซส์เลือกตัวได้ครับผม แต่ถ้าลงกับเกือกม้าเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกครับผม ถ้ากินแล้วถ้าโดนก็ต้องเอาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานสำหรับคลิปนี้ครับผม อ่ะจะถ่ายให้ดูห่างๆนะพี่น้องนี่ ผลงานสำหรับคลิปนี้ครับผมก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแต้มครับผมทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ก็ถ่ายยากเหลือเกินพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปดักหนูครับผม ถ้าเป็นเหมือนแต่ก่อนนี้ ก็จะ ดูแล้วสนุกกว่านี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็ถ่ายได้วอบวอบแวมแวมหรือถ่ายอาจจะเห็นภาพ ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็ เนาะไม่รู้จะทำยังไงครับผมนี่ไม่รู้ว่าเซียนร้อยป่าลงไปนี่จะติดเหลืองติดแดงหรือเปล่าครับผมสำหรับ คลิปดักหนูเนาะก็ลงไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง อ่ะเราคอยติดตามว่าคลิปต่อไปจะพาไปหาอยู่หากินอะไรประเภทไหนแนวไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม